เยอะไปกว่านี้นะก็ให้ประมาณนี้นะครับ ชื่นชอบเลขไหนหรือว่าเลขอะไรที่มันตรงใจท่านผู้ชม ผมว่ามีบางที่เนี่ย ที่เราไม่เคยไปเนี่ย เลขมันมักจะออกแต่ผมเสียดายนะผมลืมตรงเนี้ย เจ้าแม่ตะเคียนแม่สีเงินอะเป็นครั้งแรกที่ไปขอเลยอะ แล้วลืมจุดธูปเลขมงคลอะเพราะปกติที่ไปตรงไหนแล้วอะจุดที่ธูปเลขมงคลแล้วเลขเข้า จำได้ไหมว่าที่ผมไปตรงเนี่ยแม่ยานางเรือเนี่ยตรงประตูน้ำของประตูน้ำเนี่ย นะ เลขครั้งแรกก็เข้าเลยนะไปปุ๊บก็เข้าเลยนะตรงเนี้ย พอดีว่างวดนี้ก็จุดได้เลขนี้มาเนาะใครอยากเสี่ยงโชคใช้ตรงนี้ก็ได้นะ เนาะ ถ้าใครเล่น3ตัวอยากจะลองเสี่ยงโซ3ตัวบน หรือก็ไปตัดเล่นบนก็ลองดูนะตรงนี้นะ แต่ตรงนี้เสียดายมากไม่ได้ไปจุดเนาะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปกันก่อนนะเลขธูปนะ อันนี้ใครแคปแล้วเนาะแคปยังเผื่อไว้ดูพรุ่งนี้ท่านผู้ชมว่ามาไหม คือเราให้เลขเนี่ยคือมันมีก็ไม่กี่ตัวหรอกนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองที่แรกเราก็ให้เลขน้อยนะครับแต่ว่าพอมันไปปุ๊บอ่ะมันมีสถานที่อย่างเช่นตรงเนี่ยประตูน้ำเนี่ยก็คือมีสถานที่ใช่ไหมอันนี้คือจุดธูปที่ศาลแรกใช่ไหมเป็นศาลของเจ้าแม่ ศาลที่สองเนี่ยเป็นศาลของ ศาลตายายแล้วเราเห็นที่ใบไม้อันนี้เห็นที่ใบไม้นะตีเลขที่ใบไม้นะอันนี้เลขอันนี้มันอยู่ในชุดเดียวกันนะท่านผู้ชมเดียวกันอันนี้ชุดหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าเราจะปรับการให้เลขเนาะตอนนี้มันอาจจะเยอะไปหน่อยเนาะมันก็หลายตัว นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกเล่นนะในเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนจะมาแต่ถ้าให้ตามที่เดิมก็เป็นที่นี่ นะครับที่เดิมที่มันเข้านะก็คือเลขนี้เอาไปเล่นนะ และใครที่ชื่นชอบว่าจุดนี้น่าจะมาก็ลองดูนี่ท่านผู้ชมมันจะเป็นเลขนี้กับเลขนี้นะที่ขอนแม่ตะเคียนก็จะเป็นเลขนี้นะคำนวณไว้ที่เห็นกันนะกับอองนะไปนะ โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ เลขธูปของที่ขอกับปู่เวทเลยนะฮะ นี่นะครับเห็นไหม เลขตรงกับอันไหนบ้างเนาะเมื่อกี้นี่มีไหม94นะครับ294นะครับใครเห็นเป็นเลขอะไรเอาตรงนี้ใครเห็นเป็นเลขอะไร มีไหมใครเห็นเป็นเลขอะไรเห็นทูบไหมครับท่านผู้ชม ตัวสุดท้ายเป็นเลขอะไรเอา เลข1หรือเลข4เห็นไหมเนี่ยทุกคนเห็นกันไหม ไม่ชัดใช่ไหมครับ ไม่ชัดเนาะ ฮะไม่เห็นเลยเหรอ เห็นแล้วนะ ชัดอยู่นะนี่ ไม่เห็นเหรอครับนี่ ฮะ พี่หมวยเห็นยัง294ใช่ไหม294อ๋อโอเคครับเมื่อกี้มันอาจจะดูไกลเนาะเมื่อกี้มันดูไกลไปหน่อยหรือเปล่า สาธุเลขนี้มาเด้อปู่สาธุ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  ใช่ครับเลขท้ายมีลักษณะคล้ายเลข7เหมือนกันนะครับคล้ายเลข7เลข4เลข1นะครับ เหมือนคล้ายๆเลข7เหมือนกันนะเพราะว่ามันแค่ตะแคงลงไปนิดนึงนะผู้ชมมันมีค่าลักษณะคล้ายเลข4เลข7และก็เลข1ครับ คุณเฮงบอกว่าตัวสุดท้ายคล้าย7ครับหัวยาวครับอ๋อพี่ลำพึงบอกว่า297นะครับ นะ นี่แหละท่านผู้ชมแค่จุดธูปเรายังไปคนละทางกันเลยเนาะเรายังมองกันไปคนละทางเลยอ่ะ เราก็เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่โชคจริงๆนะโอเคเนาะก็จะได้เลขประมาณนี้นะครับใครที่รับชมอยู่นะท่านผู้ชมนะแคปท่านผู้ชมแคปหน้าจอ